ตอนนี้เริ่มมีข่าวแล้วครับว่ามีการยื่นพรบการศึกษาฉบับใหม่นะครับก็เลยมีคนถามมามากมายเลยครับว่า ทำไมเราถึงต้องมีพรบการศึกษาฉบับใหม่พรบการศึกษาฉบับที่ผมเสนอกับทางรัฐสภาไปเนี่ยมีในส่วนของคุณครูด้วยนะครับในส่วนของคุณครูนะครับผมว่าเราควรโฟกัสจุดหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆครับคือในเรื่องของผลงานของคุณครู ผมอยากให้การประเมินผลงานของคุณครูเนี่ยเป็นการประเมิน จากผลงานผลสัมฤทธิ์ผลลัพธ์ของคุณครูท่านนั้นๆเลยครับ ไม่ใช่ประเมินจากเอกสาร ไม่ใช่ประเมินจากงานวิจัย เรื่องพวกนี้เอาตรงๆนะผมเป็นครูมานะ เราก็พอมานั่งทำงานเอกสารได้แหละแต่ การที่เราจะมีเวลาการที่เราจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ของเราเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ลูกศิษย์เราเนี่ย ผมว่ามันดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้การประเมินคุณครูเนี่ยเป็นการประเมินจากเนื้องานจริงๆจากผลงานจริงๆของคุณครูที่มีให้กับลูกศิษย์เลยงานนี้ไม่ใช่เฉพาะคุณครูได้นะครับผมว่าจะเป็นการคืนครูให้กับนักเรียนด้วย